มหาวิทยาลัยอันดามันจะต้องเกิดขึ้นที่นี่ครับพี่น้อง ท่านรู้ไหมครับจังหวัดกระบี่ มีคนได้เรียนปริญญาตรีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ เพราะถ้าเกิดอยากเรียนปริญญาตรี ต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัดไปสงขลาไปนครศรีธรรมราชหรือต้องไปกรุงเทพ แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าจังหวัดกระบี่จำเป็นต้องมีมหาวิทยาลัยของตัวเองได้แล้วครับพี่น้องครับ มหาวิทยาลัยอันดามันจะผลิตคนครับ จะผลิตนักเคมีผลิตวิศวกรเกษตรวิศวกรอาหาร ให้ลูกหลานคนกระบี่ได้เรียนที่นี่ไม่ต้องไปไหน จบออกมามาพัฒนาปาล์มน้ำมันเป็นอุตสาหกรรมยาหรือแม้แต่อุตสาหกรรมพลังงานพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ขอโอกาสในการดูแลลูกหลานพี่น้องคนกระบี่ครับ ขอโอกาสจูงมือลูกท่าน จูงมือหลานท่านส่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอันดามันได้ไหมครับได้ไหมครับพี่น้องครับ